สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะปาขึ้นไปผ่อข้างบนของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนครับผม นี่เลยครับ ลิฟต์ก็จะมี 26 จั้นนะครับผม นี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆ นะครับ นี่นะ ก็คือว่าสวยงามมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นบันไดนะครับเนาะ บันไดตังข้างนี่ก็เป็นแบบเม็ดเล็กๆ ไฟส่องนี่คือแบบสวยงามมากเลยครับ นี่ คือว่าเปิ้นงานฝีมือขนาดเลยครับ นี่นะ นี่ก็จะเป็นปูนขาวหมดเลยนะครับ นี่ มีตึงลายมังกร แล้วก็สัตว์ในตำนานต่างๆ นะครับเนาะ นี่นะ คือว่าสวยงามมากเลยครับทุกคน ตังบนนี่ก็เย็นนะครับ งานฝีมือนี่ก็จะมีสองจั้นนะครับผม มีจั้นตี้ 25 กับจั้น 26 นะครับ ลิฟต์เปิ้นจะจอดหื้อเฮาลงจั้นตี้ 25 เนาะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเฮาจะขึ้นไปผ่อจั้น 26 เฮาก็เดินขึ้นบันไดขึ้นไปนะครับ นี่ เป็นเจ้าแม่กวนอิมในปางต่างๆ เนาะครับเนาะ นี่นะ แล้วก็มีองค์เทพต่างๆ ของจีนด้วยนะครับ นี่ก็มังกรเนาะ นี่นะ เปิ้นปั้นแบบ เปิ้นปั้นได้สวยงามมากเลยครับทุกคน นี่ เป็นงานละเอียดมากเลยครับ ปั้นคล้ายๆ เป็นปูนปลาสเตอร์เลยอะเนี่ย แต่ว่าให้เป็นปูนซีเมนต์นะครับ ปั้นนี่นะ สวยงามมาก ทาสีขาวนะครับเนาะ ตี้หันตังลุ่มหั้นก็จะเป็นต๋าเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เฮาก็จะผ่อไปตี้อันเนี้ยด้านหน้าของวัดห้วยปลากั้งนะครับ แต่ผมบ่ได้ถ่ายมานะครับเนาะ บ่ได้ถ่ายวิวตี้อันเนี้ย ตี้หน้าวัดห้วยปลากั้งสักกำ นี่ก็จะลงไปจั้นตี้ 25 เหมือนเดิมนะครับเนาะ คือว่าฝีมือนี่สุดยอดเลยครับทุกคน เอามาปั้นแบบสูงเนาะครับเนาะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัวไปลงลิฟต์ก่อนเด้อครับเน้อ แอ่วนี่ก็เมินละ เดี๋ยวขอตัวลงไปลงลิฟต์ก่อน เนี่ยครับ พอลงมาจั้น 25 ก็เป๋นแบบเนี้ยครับ มีมังกร มีรูปปั้น นี่ครับ อลังก๋านงานสร้างเลยครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตั๋วลาก่อนนะครับผม แล้วพบกั๋นใหม่ครับ สวัสดีครับ